ควัน เฮ้ยเฮ้ยข้างบนแม่งแกว่งแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย เฮ้ยไอ้สัส เฮ้ยไอ้เฮีย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเหี้ยแม่โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยเราวิ่งกันชิบหายเลยเฮ้ย เฮ้ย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  ควัน
ต้องไงชีวิตดีอ่ะ ทุกคนตึกสั่นไปหมดแผ่นดินไหว
ดูดูรถเคนดิดูเคนดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงมาลงมา เร็วถอยมาไอ้พี่ถอยมา โอ้ย ดูวะโอ้ยตายแล้วเอาถอยลูกถอยโอ้ย มึงจะ โอ้กี่คนเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย ตายแล้ว โอ้โห ตายแล้วกี่คนอยู่ข้างในเนี่ย โอ้ต่อหน้าต่อตาเลย ดูดูสองคนโน้น อยู่ข้างดูคนโน้นเลย
ไอ้โฟนมานี่ โฟน โอ้ยตก
ต่อหน้าต่อตาเลย ข่าวใหญ่อีกแล้ว
เฮีย เฮีย เฮียไอสัตว์เอ้ย อุ้ยชิบหาย เฮียพี่แล้วคนโคตรเยอะเลย
คนคนนั้นคนอยู่นั้นบานเลยนะ
ถ่ายไว้อะตายแน่เลยอะ
ใช่เหรอ
จริงแผ่นดินไหวนี่เวียนหัวเลยอะ
ผมว่าผมเมา
ดูดูเค้กเนี่ย
ไม่ใช่ถล่มมานะ
เนี่ยดูน้ำดิ
ไหว แผ่นดินไหวจริง
หูเวียนหัวเลย
ดูน้ำดูน้ำดูน้ำดิ
เฮ้ย เพิ่งเคยเจอ
วิรถไฟเอียงเลย
ไม่ใช่เอียงตา อุ้ยอุ้ยจะหล่นไหม
อะไรอ่ะ
เคนครับ
อะไรกันแน่เนี่ยอะไรกันแน่แผ่นดินไหวหรือเปล่าเนี่ย
ที่มันเก่าไหม
เฮ้ยควันขึ้นเหรอ
สายขาดนะดิ
มันโยกแรงนี่เนี่ยไหวอยู่เลยเนี่ย อะไรอ่ะ
เนี่ยดูน้ำเราดิเนี่ย
เออ